และแล้วการ rerun ตัวละครประจำ patch ก็มาอัปเดตข้อมูลประจำ แต่ถึงจะมีข้อมูลมาแบบนี้ก็ใช่ว่าจะมาตรงตามนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กาสวัสดีเพื่อนชาวเกนชินอิ่มเกลือกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งไทโยคุง ที่ช่วงนี้แทบไม่ได้เข้าเกมที่ทำคอนเทนต์อยู่เลยก็เหอะ เพราะว่ามันติดมอนฮันกับฮงไคนะสิ แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้จะมาพูดถึงตัวละคร rerun ที่มีแววจะมาใน patch ห้าจุดหก กับ สาม ตัวละคร rerun ใน patch ห้าจุดหก มีใครกันบ้างนะไทโยคุงขอนำเสนอพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดณตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลดสำหรับคนดูช่อง Suntaiyoo テレビ นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีก ไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้ Code SUNTAIYOU กันด้วยล่ะ พ่อมดจะได้สปอนผมยาวๆ <laughs> ตัวละครตัวแรกที่อาจจะได้ rerun ใน patch ห้าจุดหก ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอีมิลี่แม่สาวแว่นน้ำหอมจากฟอนเทน ที่เล่นกับสายเผาไหม้นั่นเอง โดยสำหรับตัวละครอีมิลี่เองแล้ว ส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจไม่แพ้ตัวละครใหม่ๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นทีมแปลกๆใหม่ๆอยู่แล้วก็คงไม่ต้องพลาดสายเผาไหม้อย่างแน่นอน โดย skill ของนางก็บอกอยู่แล้วว่าเล่นกับเผาไหม้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทีมของอีมิลี่จะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวละครธาตุไฟที่ย้ำว่าต้องเป็นตัวละครที่แปะไฟได้ดีเลยทีเดียวครับ โดยตัวละครที่แปะไฟได้ดีแน่นอนว่าทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้ว และหาได้ง่ายมากๆเลยนั่นก็คือเซียงหลิง แม่ครัวเทพหอกของเรานั่นเอง และสำหรับทีมใหม่ที่มีราคาแพงของเผาไหม้ยังไงก็คงไม่พลาดที่จะเอาเทพไฟมาเป็นตัว sup ในการแปะไฟอย่างแน่นอน ส่วน ดี พี เอส หลักก็จะเป็นในส่วนของคีนิส เพราะจะสามารถช่วยเก็บ stack ให้กับเทพไฟได้ด้วยนั่นเองครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเอียงไปในฝั่งผู้เล่นที่ชอบตั้งทีมแปลกใหม่ให้กับ ไอ ดี ของตนเองสำหรับตัวละครตัวนี้ใครสนใจอยากลองเล่นทีมเผาไหม้ดูก็ลองจัดกันมาได้ครับ
無色無臭の水の中では、どんな材料も隠れられません。余分な要素をすべて取り除き、唯一の可能性へとたどり着く。新しい配合は、雨上がりの空気、招かれざる花の蜜。
最近流行ってる香水があるんだけど、あんたもどう？
それと、うん、揚げ物？ローラ。
แน่นอนว่ามีตัวละคร sup ในเรื่องของเผาไหม้มาแล้ว ก็คงหนีไม่พ้นตัวละคร ดี พี เอส หลักที่อยู่ในทีมเผาไหม้ด้วย โดยเรียกได้ว่าเอามาขายคู่กันเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ คินิชสำหรับตัวพ่อหนุ่มคนนี้นั้นเป็น main ดี พี เอส ธาตุไม้แบบแท้ๆ ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างบังคับทีมนั่นก็คือทีมเผาไหม้และเบ่งบานสำหรับทีมเผาไหม้เพื่อนๆก็อาจจะมีอีมิลี่ซึ่งเป็นการบังคับในระดับหนึ่งเลย ส่วนตัวแปะไฟนั้นค่อนข้างจะถูก โดยจะมีโทมะ เบนเนตและเซียงหลิงให้เลือกใช้งาน แต่ถ้าหากจะเอาแปะไฟแบบแพงๆนิดหนึ่ง แน่นอนว่าก็ต้องเป็นเทพไฟ mavuika อยู่แล้วครับ โดยรวมก็จะกลายเป็นอีกทีม meta อีกทีมหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ทีนี้ในเรื่องของการเล่นคีนิชจะมีการเคลื่อนไหวไปมา ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็น motion sickness แล้วล่ะก็ ก็อาจจะเลี่ยงไปบ้าง เพราะอาจจะทำให้ตาลายนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชอบและอวย ทนไหวอยู่แล้วกับอาการเมาภาพเคลื่อนไหว ก็เปิดไปเลยครับสำหรับคีนิช โดย ไอ ดี ที่เหมาะก็คงจะเป็นเพื่อนๆที่ต้องการทำทีมใหม่ๆ หรือมีอีมิลี่อยู่ใน ไอ ดี แล้วอยากลองเผาไหม้กับคีนิชก็ลองดูได้ครับ โดยรวมตัวนี้เก่งแต่ไม่ถือว่าโกงนะครับในปัจจุบันนี้
これでラストだ。
และแล้วก็มาถึงตัวละครตัวสุดท้ายที่อาจจะได้
依頼完了。
run ใน patch ห้าจุดหก นั่นก็คือไซโนพ่อหนุ่มอนูบิสจากทะเลทราย Sumeru ที่มักจะเล่นมุกแป๊กอยู่เป็นประจำ พี่แกนะว่าเป็นตัวละครสาย main ดี พี เอส ธาตุไฟฟ้า แต่ถึงจะบอกว่าพี่แกเป็นธาตุไฟฟ้าแท้ก็เหอะ ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาพี่แกมายืนสนามแบบเพียวๆได้ ที่ต้องเล่นเป็นไฟฟ้าล้วนๆ โดยการผสมธาตุที่ดีที่สุดสำหรับไซโนยังไงก็คงยืนหนึ่งในเรื่องของบีบอัดและปลุกเร้านั่นเองครับ ในเรื่องของการผสมธาตุระหว่างธาตุไม้กับไฟฟ้านั่นเองครับ จึงค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่บังคับให้มีนาฮิดะอยู่ในทีมอยู่ด้วยมากๆเลยครับ ไซโนถึงจะสามารถสร้างประสิทธิภาพด้าน damage และเล่นง่ายขึ้นมานั่นเองครับ ถ้าจะให้พูดถึงความคุ้มค่าในการเปิดไซโนมาผมมองว่าคุ้มค่าสำหรับ ไอ ดี ที่ขาด main ดี พี เอส ธาตุไฟฟ้าดีๆสักตัวหนึ่ง และ ไอ ดี ที่ต้องการทำทีมใหม่ๆ หรือรวมไปถึงกระทั่ง ไอ ดี ที่มีเทพไม้นาฮิดะอยู่แล้ว นั่นจะทำให้ไซโนน่าเปิดมากขึ้น แต่ก็นั่นแหละครับ ยังมีตัวละคร ดี พี เอส ธาตุไฟฟ้าให้เลือกเล่น แถมเก่งในระดับที่ใกล้เคียงกันด้วย และยังมีตัวละครใหม่ๆที่อาจจะดีกว่าในเรื่องของความเล่นยากง่าย แต่สำหรับไซโนผมมองว่าไม่ได้เล่นยากและไม่ได้เล่นง่ายจนเกินไป อยู่ในระดับปานกลาง เพียงแค่ skill ulti ตีปกติไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีสัญลักษณ์เนตรออกมา แล้วค่อยกด skill ธาตุ สุดท้ายนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ว่าชอบการเล่นแบบนี้หรือไม่สำหรับไซโนเองแล้วเป็นตัวละครที่ข้ามก็ได้หรือเปิดก็ดี
万象を粛清する。
เอาละครับเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วสำหรับตัวละครที่อาจจะได้ rerun ใน patch ห้าจุดหก ทั้งนี้ข้อมูลอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไงก็ฟังไว้เผื่อคิดเผื่อพิจารณาเอาไว้ก่อนได้ครับและสำหรับเพื่อนๆที่กดไลค์และกด sub คลิปนี้ขอให้ได้ตัวหน้าตู้นะ